ทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้อง สวัสดีชาว YouTube ทุกคน Hello everyone for watching thank you so much welcome to my house ดวงเดือน thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง สวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู love love ขึ้นสองบ้าน จบบ้านนั่นน่ะขึ้นอีกบ้านนี้เป็นบ้านที่สาม ขึ้นอีกสามบ้าน
ช่วงนี้พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวครับสำหรับ
อ๋อ ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ <coughs> ยุงกัดยุงเหี้ยน อ้าวว่าสิเบิ่งอันนั้นไปเบิ่งอันนั้นอีกละเขียนคิ้วก็บ่เท่ากันตาบ่เห็นหุ่งสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะเขียนคิ้วก็บ่เท่ากันเนาะตาบ่เห็นหุ่งบัดยามเบิ่งรูปเจ้าของจั่งค่อยรู้ว่าคิ้วบ่สมประกอบ ข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งลง ยุงกัดสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาค่ะ Hello everyone for watching thank you so much.